สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in USA. ยามเช้าอันสดใสและสดชื่นของบ้านของเราที่นี่ ในช่วงนี้ ดูมีความสุขทุกวัน ตื่นแต่เช้ามาก็จะได้กำไร โดยได้รับฟังเสียงนกร้องและได้ชื่นชมความสดชื่นของวัน มองไปบนเนินหลังบ้านไกลๆโพ้นโน้น มาดูสิเราเห็นอะไร กวางป่าตัวหนึ่งกำลังเดินเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มให้เราเห็นอยู่บนโนนเนิน ในช่วงนี้จะมีกวางป่ามาชุมนุมกันอยู่ตรงซ้ายมือ จำนวนหลายตัว ซึ่งเข้าใจว่าพวกเธอพากันมาออกลูกไว้ที่นั่น แล้วเธอก็จะมาอยู่กันในช่วงเช้า หลังจากนั้นก็จะพากันออกไปหากิน และลูกๆของเธอก็จะอยู่ในดงหญ้า นี่คือพฤติกรรมของกวางป่าที่นี่ เขาจะออกลูกไว้ในดงหญ้าในที่กว้างๆแบบนี้ บ้านชนบทที่แสนสุขของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังบ้าน เมื่อวานคุณลุงได้โอกาสเอาเปลไปผูกที่ต้นไม้ แล้วก็งีบพักผ่อนหลังจากกลับจากทำงาน โรงนาของเรายืนเงียบเหงาตระหง่านอยู่ที่ริมทาง มองออกไปที่หน้าต่างห้องทำงาน ดอกกุหลาบกำลังบานสะพรั่ง สีแดงสดสวยทีเดียว ทุ่งหญ้าที่สวยงามแบบนี้ เหมือนต้นข้าวที่เราเรียกว่ารวงทอง แต่ที่นี่ไม่มีการปลูกข้าว ลมกำลังพัดพลิ้ว ทุ่งหญ้าไหวโอนเอ็น ได้เวลาเก็บเกี่ยวหญ้าแล้ว การเก็บเกี่ยวหญ้าที่นี่เพื่อเอาไปทำเหมือนฟางบ้านเรา เพื่อว่าให้บรรดาสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มได้ใช้กินเมื่อถึงฤดูหนาวอันหนาวเหน็บ หิมะลงแ ละต้นหญ้า
Yep, that's the way they do when they're
ไม่ มีให้เห็น บรรดาสัตว์ในฟาร์มก็จะได้อาศัยก้อนหญ้าแห้งเหล่านี้ในการดำรงชีวิตในตลอดช่วงฤดูหนาว วันก่อนรถแทรกเตอร์มาตัดหญ้าทั้งหมดแล้ว หลังจากตัดหญ้าเขาจะทิ้งผึ่งไว้แบบนี้ประมาณ2วัน จากนั้นก็จะกลับมาทำการม้วนหญ้าให้เป็นก้อนวันนี้ต้นหญ้าที่จะตากไว้เป็นแบบนี้ หญ้าแห้งเต็มที่แล้ว ได้เวลาที่จะทำการม้วนเข้าเป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆ แล้วเอาไปเก็บไว้ในโรงนาได้แล้วแล้วก็ถึงวันที่รถแทรกเตอร์มาม้วนก้อนหญ้า นี่แหละค่ะลักษณะของ option ที่ต่อข้างหลัง ข้างในจะมีเชือกหรือแผงเส้นสำหรับการพันเอาต้นหญ้าแห้งเข้าไปม้วนไว้ด้านใน และเมื่อต้นหญ้าเต็มแผงด้านในแล้ว ก็จะถูกผลักออกมาด้านหลัง แบบนี้ตอนจะผลักคนขับรถจะต้องหาสถานที่ที่แน่ใจว่าก้อนหญ้าแห้งเมื่อผลักออกไปแล้วเขาจะไม่กลิ้งและไปไหน เพราะที่นี่พื้นที่ไม่ได้เป็นที่เรียบนั่นแหละก้อนหญ้าแห้งละ น้ำหนักของก้อนหญ้าแห้งจะตกอยู่ประมาณ 250 ถึง 300 กิโลต่อก้อน งานของคนในฟาร์มที่นี่ส่วนใหญ่จะมีงานประจำทำกัน เขาจะเข้าไปทำงานในเมือง และในวันหยุดก็จะใช้ชีวิตหมกมุ่นอยู่กับการทำฟาร์ม ทุกวันจะมีแต่การทำงานทำงานและทำงาน ทุกคนจะขยันขันแข็ง งานในฟาร์มค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสกัน แต่นั่นแหละคือการใช้ชีวิตของเราชาวชนบทในอเมริกา และในช่วงนี้แหละที่เรียกว่าฤดูใบไม้ผลิใกล้จะหมดลงแล้ว ชาวฟาร์มจะพากันเริ่มตัดหญ้าและทำก้อนหญ้าแห้ง ปีหนึ่งเขาสามารถจะทำได้ประมาณ 2-3 ครั้ง ซึ่งจะทำไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูร้อน สิ้นสุดฤดูใบไม้ผลิก็จะเข้าสู่ฤดูร้อน ภาพเหล่านี้คือภาพที่เราเห็นระหว่างทาง ช่วงนี้เดินทางไปทางไหน เราก็จะมองเห็นก้อนหญ้าแห้งอยู่ตามทุ่งที่เราผ่าน ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกท่านที่แวะมา และหวังว่าจะได้พบกับท่านอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง และสวัสดีก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ บ๊ายบาย